อยู่ที่วัดเรียบที่สงขลาค่ะ
อ่า
ก็จะอยู่ที่สมาคม ที่วัดเรียบ ก็จะลูกค้าของตัวเองก็จะมีลูกค้า ก็วันหนึ่งก็ประมาณจะไม่ต่ำกว่า10 คนนะคะก็
อืม
ทุกวันก็คือณตอนนั้นก็คือ 30-40 ปีที่แล้วอ่ะก็คือ คนละ100อะไรเนี้ยก็10 คนก็วันหนึ่งก็เหมือนเมื่อก่อนก็อยู่ได้ เยอะแล้ว พ่อก็เลย อยู่ในวงการสมุนไพรก็มีทั้งยากิน ยาทายาทุกอย่างที่ว่าอยู่ในวงการนี้ก็มีเยอะแยะมากมายดวงแต่ในณวันนี้ดวงก็จะนำมานำเสนอในส่วนของน้ำมันนวดนะคะ คุณพ่อก็เลยคิดสูตรน้ำมันนวดเพื่อมานวดกับลูกค้าของตัวเอง
อืม
เพื่อที่จะทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพในการที่จะทำให้ ผู้ที่มาใช้บริการได้เหมือนมีประสิทธิผลมากขึ้น ก็เลยคิด ลองผิดบ้างลองถูกบ้าง เททิ้งมั่งเพราะว่ากว่าจะลงสูตรก็ลองผิดลองถูกกว่าจะลงตัวค่ะ ก็พ่อก็ทำมา เป็นระยะเวลาหนึ่งอะค่ะก็จากเมื่อก่อนที่ว่า ผลิตครั้งหนึ่งประมาณ1ลังก็ประมาณ200ขวด ดวงเป็นคนพัทลุงอะค่ะก็จะอยู่กับยายที่พัทลุงก็จะมาอยู่กับพ่อที่สงขลาช่วงปิดเทอมก็จะมาเห็นกระบวนการทำของพ่อในการปรุงยา ก็คือพ่อกับแม่ก็จะช่วยกันในการที่จะปรุงยาเพราะว่ามันยังไม่มากใช้กระบวนการในการผลิตก็คือใช้มือใช้ระบบ cooler ใช้เหมือนกับว่าทุกอย่างมันเป็นระบบครอบครัวค่ะ บ้านๆก็ดวงก็มาอยู่ดวงก็มีหน้าที่หลักก็คือช่วยเรียงขวด ส่งขวดให้พ่อในการที่จะเพื่อให้ความคล่องตัว ให้พ่อได้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะพ่อเห็นแบบนั้นมาโดยตลอด ก็มาถึงจุดเปลี่ยนก็คือคุณพ่อก็เสียชีวิตในอายุ90 กว่าปีเนี่ยดวงก็เลยคิดว่า เอ้ย ฐานลูกค้าคุณพ่อก็ยังมีอยู่ลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์เขาก็ยังตอบรับ สินค้าของเราก็คือเราอาจจะไม่นับจากหมู่แต่เรามีสินค้าอยู่แล้ว แล้วก็แต่ว่าอาจจะไม่เป็นที่รู้จักเหมือนกับว่าซื้อใช้บอกต่อลูกค้าเดิมซื้อไปฝากกอไก่กอไก่ก็ซื้อไปฝากกอไก่มันอาจจะกระจายไปช้า ดวงก็เลยคิดว่าเอ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่ว่าจะทำให้สินค้าของเราเป็นที่รู้จักของผู้ใช้เพราะว่าเหมือนทุกคนทราบกันดีว่ายาหม่องมันก็มีเยอะแยะมากมาย
อืม
แล้วทำยังไงให้คนที่ใช้ได้รู้ถึงความต่างได้รู้ถึง สิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่น ค่ะและทีนี้ดวงก็เลย เข้ามาศึกษาก็เลยเข้าไปเรียนเภสัชกรรมไทยเพื่อนำมาพัฒนาสินค้าให้ได้มาตรฐานให้ได้อย.ให้ได้โอท็อปเพื่อที่จะนำสู่ ความมั่นใจของผู้ใช้ ค่ะ เป็นตลาดชุมชน ก็ศึกษาเรื่อยๆก็คือเราก็ต้องพัฒนาเรื่อยๆจากเมื่อก่อน กระดาษเนี้ยค่ะ เราจะติดเป็นกระดาษโดยไม่น่าที่ติดกาวเป็นกระดาษสีขาวพิมพ์ธรรมดาเราก็ต้องพัฒนา ให้มันดูโอเคขึ้นเรื่อยๆจากเป็นขวดแบบนี้เหมือนการใช้แบบเดิมๆเราก็อาจจะต่อไปเราอาจจะใช้เป็นขวดปั๊มปรับกลิ่นให้มันเข้ากับช่วงอายุมีหลายรุ่นหลายลักษณะการใช้งานอย่างเงี้ยค่ะ ก็